ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกท่านนะครับเนาะ อ่านะครับก็ขอขอบคุญขอบคุณครับผู้สนับสนุนนะ ที่มาอุดหนุนบ่าวกรครับ บ่าวกรอีสานพาเลาะ นะครับ เอางานมาให้เฮ็ดนะมาจาก บ้านกลางใหญ่นะครับเนาะ ก็ ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆครับ อ่ะสำหรับ งานนะครับเดี๋ยวเรามาแกะเบิ่งครับว่ามีหลวงปู่อย่างเนี้ยนะครับเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ อ่านะครับ อันนี้เพิ่นก็เน้นประเภทหลวงพ่อพัดนะครับเนาะ ประมาณว่าเน้นประเภทหลวงพ่อพัดครับที่เอามาให้บ่าวกร ได้เลี่ยมนะครับเนาะเอาเป็นอย่างเนี้ยครับ เอามาเปิดเบิ่งกันนะฮะนะ อ่านี่นะครับแล้วก็เน้นเป็นประเภทเหรียญนะครับ เป็นพระผงนะอันนี้เป็นพระเหรียญหลวงปู่ทวดนะ ของหลวงพ่อพัดครับผม แม่นบ่ล่ะแข่งผิดขออภัยนะมันน่าจะหลวงปู่หลวงพ่อพัดนั่น โอ้นี่ครับผม นี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับเนาะ ที่เพิ่นเอามาเลี่ยมกับ บ่าวกรนะฮะ หนึ่งนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นอีกเหรียญ ของหลวงพ่อพัดเช่นกันนะครับ อันนี้อีกนะฮะอันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงหลวงพ่อพัดนะครับ เพิ่นก็มาเลี่ยมกับบ่าวกรนะครับผม อันนี้อีกครับผมก็เป็นของหลวงพ่อพัดเช่นกันนะครับ นี่เพิ่นก็จะเป็นสายหลวงพ่อพัดนะครับเนาะ เอามาจากทางบ้านกลางใหญ่ครับผม อืม นะครับเหรียญสวยงามครับผม เอามาเลี่ยมกับบ่าวกรครับ นี่ก็หลวงปู่พัดครับ อือหือสวยงามครับผม นี่อีกนะครับก็เป็นเหรียญ รูปไข่หลวงพ่อพัดเช่นกันนะ มีแต่เหรียญงามๆครับ นี่อีก อ้าวนี่เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อพัด เห็นไหมครับสวยงามกันเลยทีเดียว โอ้นะฮะก็ขอขอบคุณขอบคุณครับ ที่สนับสนุนนะพี่น้องทาง บ้านกลางใหญ่นะครับเนาะอำเภอบ้านผือเฮาครับจังหวัดอุดรธานี ก็ขอขอบคุณขอบคุณครับเอา ผู้ใดชื่นชอบนะฮะ คลิปบ่าวกรนะก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้บ่าวกรนำเด้อครับเด้อสำหรับไลค์นี้ก็ขอ ลงไว้สำนีสกอนครับผมสวัสดีครับ